ปริภูโต มุทุ โหติ อติติกโข จะ เวรวา อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่น แข็งไปก็มีภัยเวร แต่ว่าอย่าอ่อนกับคนที่บ่ควรอ่อน เขาสิมาหาเรื่องเขา เขาก็ต้องสู้ สู้เพื่อป้องกันตัว บ่เป็นหยัง ในตัวเขานี่มีทั้งอ่อนทั้งแข็งเด้ บ่แม่นอ่อนแบบเขาว่าเปรียบก็ยังอ่อนใส่เขาสิ โง่เด้หั่นน่ะ บ่แม่น <laughs> บ่อ่อน โง่ มึงอย่าโง่หลาย เพราะว่าเขาให้ซ้ำๆได้โง่อะไรก็ได้ มื้อนี้สิขอยกเอาไอ้สุภาษิตคำว่า ปริภูโต มุทุ โหติ นะ อติติกโข จะ เวรวา แปลว่า อ่อนไปก็ถูกเขาหมิ่น แข็งไปก็มีภัยเวร เฮ็ดจั่งใด ถ้าอ่อนเขาก็เหยียบ ดูถูกดูแคลน เขาบ่เกรงกลัวว่าเฮานี่อ่อนแอ เขาเลยบ่ย้าน เขาเลยบ่กลัว ถ้าแข็งไปก็ก่อให้เกิดภัยเกิดเวร คำว่าแข็งในที่นี้ก็อาจสิบ่ยอมเขานั่นล่ะ อาจสิบ่ยอม ถ้าเฮามาพิจารณาตามสุภาษิตบทนี้ คำว่าอ่อนนี่ อ่อนให้คนที่ควรอ่อน เขาบ่ดูหมิ่น แต่ถ้าคนบ่ควรอ่อน ก็บ่ต้องอ่อนมัน คำว่าบ่อ่อนนี่บ่แม่นไปหาเรื่องเขาเด้ สมมุติว่าเขาสิมาเว้าเอาเปรียบ เขาสิมาเอาเปรียบ เขาสิมารังแก เฮาก็แสดงความแข็งแกร่งใส่ได้ มันเป็นความถูกต้องนะ คันอ่อนแบบบ่มีเหตุมีผล เขาก็แฮ่งเหยียบคือว่านั่นแหละ ถ้าอ่อนมีเหตุมีผล คือว่าอ่อนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ อ่อนเข้าหาผู้มีพระคุณ อ่อนเข้าหาคนดี ก็บ่เป็นหยัง เขาบ่ดูหมิ่นดอก แต่ว่าถ้าไปอ่อนกับคนที่เป็นนักเลงโตจั่งซี้ บ่ได้ เขาหมิ่นดูหมิ่น เขาเพียงเขาก็ดูหมิ่นเพื่อสิข่มขู่เอาเปรียบเฮานั่นล่ะนะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ให้พิจารณาแบบนี้ ก็ต้องอ่อนเด้ บ่แม่นว่าบ่อ่อน <laughs> อ่อนให้คนที่มีบุญคุณกับเฮา อ่อนน้อมถ่อมตนให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ควรอ่อน คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนั่นแหละ นอบน้อมถ่อมตนเข้าไป อ่อนให้กับ สังคมเห็นว่า ผู้แทนนี่เวลาเขาอยากได้คะแนนเสียงนี่ กราบไหว้ไปเบิด บางคนบอกว่าเห็นเมียยังว่าบ่ทันได้เบิ่งหน้าคักยกมือไหว้ไปแล้ว เมีย พอเงยหน้าขึ้นจะฮู้ว่าเป็นเมียเจ้าของ จังซี่ก็มี อันนั้นเขาอ่อนแบบนี้มันอ่อน หาเอาประโยชน์นะก็บ่ถือว่าอยู่ในสุภาษิตบทนี้ดอกก็บ่เป็นหยังนะมันก็มีหลายอ่อน นะ แต่ว่าอย่าอ่อน กับคนที่บ่ควรอ่อนคือคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ คนที่ข่มเหงรังแกจังซี่เฮาอย่าอ่อน คำว่าบ่อ่อนนี่ คือ เขาสิมา ทำลายเฮาเฮาก็ต้องสู้ เขาสิมาหาเรื่องเฮาเฮาก็ต้องสู้ คำว่าสู้บ่แม่นว่าเฮาไปหาเรื่องเขาเฮาสู้เพื่อป้องกันตัวบ่เป็นหยังนะ มาที่นี่เอาแข็งไปก็มีภัยเวร นี่แหละ บางคนนี่ อีหยังพาแข็ง คัน กิเลสพาแข็งเนี่ยนะมันสิเสียหาย ผู้ใหญ่ก็มาทำท่าคู่แต่ลูกน้อง คู่แต่เด็กน้อย เขาก็แห้งซัง แข็งใส่เขาตอนเขาแห้งซัง บังคับข่มเหง เมียบเตียงให้เขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ โดยที่เจ้าของสิใช้อำนาจ เขาก็แห้งซังแห้งบ่เคารพนับถือ อันนี้แข็งบ่ถูกแต่ถ้าแข็งใส่กันกับ คนที่ สิมาเอาเปรียบเขานี่ คนสิมา ข่มเหงเขานี่ ก็แข็งไปบ่เป็นหยัง แข็งเพื่อปกป้องสิทธิแข็งเพื่อ คุ้มครองหมู่พวกเขาสิไม่รังแก ลูกน้องเขาหมู่พวกเขา หรือญาติพี่น้องเขาเขาต้องแข็งใส่ แข็งนี่ก็บ่แม่นว่าสิไปทำลายเขาดอกคือปกป้องคุ้มครองแสดงศักยภาพเขาที่มีอยู่ คนเฮานี่ พวกที่ชอบ ข่มขู่นี่ ถ้าเจอของจริงพวกนี้สิบ่สู้คือกันเด้ แต่ถ้าอ่อนเนี่ยเขาสิเหยียบทันที แต่ถ้าคนดี นี่อ่อนไปเขาก็แฮ่งมีเมตตาต่อเฮา ถ้าเข้มแข็ง ในการทำการทำงานเข้มแข็งในหน้าที่การงานนี่มันก็แฮ่งดีนะอันนี้ แข็งในที่นี้นี่หมายความว่าแข็งใส่บุคคลนะ บุคคลที่เขาไป มาหาสู่คบค้าสมาคมนี่ เอา สุภาษิตบทนี้ ก็เว่าไว้แค่นี้แต่ว่าเอามาอธิบายให้ฟังว่าอ่อน ในตัวเขานี่มีทั้งอ่อนทั้งแข็งเนี่ย บ่แม่นอ่อนแบบเขาว่าเปรียบก็ยังอ่อนใส่เขาสิ โง่เนี่ยหั่นน่ะบ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่อ่อนโง่ มึงอย่าโง่หลายเพราะว่า เขาให้ซังซ้ำได้โง่อะไรก็ได้ เขายังมีสุภาษิตว่า มีศัตรูที่ฉลาดยังดีกว่ามีเพื่อนที่โง่เขาว่า <laughs> มีศัตรูที่ ฉลาด ยังดีกว่ามีเพื่อนที่โง่ ขนาดศัตรูยังดีกว่า มันเขาเป็นคำสุภาษิตที่ให้แง่คิดซื่อๆดอก เพราะฉะนั้นก็เอา อ่อนใน กับบุคคลที่ควรอ่อนแข็งกับบุคคลที่ควรแข็งสรุปได้ แบบนี้นะอันนี้เอาก็จะขออธิบายเอาแค่นี้ก่อน สุภาษิตบทนี้
พี่น้องเอ้ยขอผลบุญกุศลร่วมสร้างพระนอนโลกดอนเทือนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาเต็มบ้านการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกลปลอดภัยในทุกเส้นทางทั้งครอบครัวอยู่ดีมีแหงตลอดปีตลอดไปได้ เด้อพี่น้องเอ๋ย